เนี่ยครับเช็คจุดโทษนะครับ เข้ามากระแทก ไว้นิดนึงนะครับ
เอาละครับ ทางทีมผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี อาร์ ทักท้วงมาว่าลูกนี้มีโอกาสจะเป็นจุดโทษได้นะครับ
เราไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวดูกันตรงนี้นะครับ หลากหลายมุมตรงนี้ก็ บอลเนี่ย ผ่านสุภชัยแล้วก็วิถีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถึงบิซูรี่ด้วยหรือเปล่า
จุดนั้นเนี่ยบอลยังไปไม่ถึงแล้วตัดสินใจชนเข้าไปดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป่าให้เป็นจุดโทษครับ เล็งครับคาวสิทธิ์ดึงจังหวะแล้วยิงตรงนี้ไปเลยครับสามต่อหนึ่งครับ
ยิงดีด้วยนะครับคุณรังคาวสิทธิ์ ดูจังหวะตรงนี้อีกทีนะครับที่ได้จุดโทษนะครับ สถาบรกับบิซูรี่นะครับแล้วก็เป็นคาวสิทธิ์ ยิงตรงกลางเลยยิงมุมบนเลยนะครับ โอ้ยิงดีนะครับ สามหนึ่งครับ